สิ่งนี้คือผลจากการนำเสนอของสื่อในปัจจุบันที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบ สิ่งนี้81%ของเด็กเลียนแบบนักแสดงดาราที่ชื่นชอบ สิ่งนี้เป็นปัญหาที่ผู้ปกครองควรดูแลเอาใจใส่บุตรหลานให้มากขึ้น มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกันครับ และคำนี้ก็คือ imitation ที่แปลว่าการเลียนแบบและแสดงออกมาในรูปแบบทางการกระทำความคิดหรือความรู้สึก โดยเรียกรวมๆว่า imitation behavior หรือพฤติกรรมการลอกเลียนแบบนั่นเองครับ โดยฝ่ายตัวแบบอาจจะมีตัวตนอยู่จริง หรืออาจจะมาจากในจินตนาการก็ได้ เช่นตัวละครในโทรทัศน์ นวนิยายเป็นต้นครับ และคำนี้มีความสำคัญกับเราอย่างไร วันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกัน กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม และกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นที่จะมาอธิบายให้เราเข้าใจกันมากขึ้นครับ Imitation behavior คืออะไรครับ
Imitation แปลว่าลอกเลียนแบบ behavior ก็คือพฤติกรรมแสดงว่าเป็นพฤติกรรมการลอกเลียนแบบ พัฒนาการของเด็กเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลย แต่เวลาที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเริ่มหาไอดอลแล้วก็ไปลอกเลียนแบบบุคคลที่เรามีความรู้สึกคนนี้ใช่ ประมาณนี้ชอบ ก็เลยกลายไปเป็นลอกเลียนแบบพฤติกรรมของดารานักแสดงแบบนั้นมา แม้แต่ผู้ใหญ่ก็มีพฤติกรรมในลักษณะนี้ได้ เช่นเราจะเห็นว่านักแสดงหรือละครอะไรที่เกิดขึ้น แล้วบางทีเราก็เอาพฤติกรรมในลักษณะนั้นมาใช้ในวิถีชีวิตจริงๆ อันนี้คือผู้ใหญ่เลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการลอกเลียนแบบพฤติกรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้ในทุกวัย
จากข้อมูลที่เผยแพร่โดย Infographic Thailand ระบุว่าเด็กมีพฤติกรรมการเลียนแบบ81.10% เลียนแบบนักแสดงดาราที่ชื่นชอบ เลียนแบบตัวละครในโทรทัศน์เป็นส่วนใหญ่ และผู้ปกครองจะมีแนวทางเลี้ยงดูบุตรอย่างไร ไม่ให้มีพฤติกรรมการลอกเลียนแบบในทางที่ไม่ดีล่ะครับ
ก็จริงๆการพูดคุยกันภายในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าจะทำให้รับฟังความรู้สึกรับฟังความคิดเห็นความไม่มั่นใจของเขาความเครียดวิตกกังวลของเขาการเปิดพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสในการแสดงออกด้วยกิจกรรมที่หลากหลายกิจกรรมที่เขาถนัดกิจกรรมที่เขาชอบแล้วก็ให้คำชื่นชมให้กำลังใจแม้เจอปัญหาและอุปสรรคก็สามารถที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคพวกนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะถอยเขาออกมาจากพฤติกรรมที่การลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้ต้องให้เขาเจอตัวตนของเขาบนพื้นที่ดีแล้วพื้นที่ดีนั้นได้รับคำชื่นชมแล้วถ้าจะให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนอกจากเป็นคำชื่นชมของเราเองแล้วนั้น ในกลุ่มเพื่อนของเขาหรือสังคมที่เขาอาศัยอยู่อย่างเช่นที่โรงเรียนเนี่ยเกิดการชื่นชมไปด้วยชื่นชมนี้ไม่ได้เป็นชื่นชมแบบประเภทไม่มีคุณค่านะแต่เป็นชื่นชมบนพฤติกรรมที่ดีชื่นชมบนผลงานที่เกิดขึ้นบนความสามารถของเขาเองได้เนี่ยก็จะทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจได้แล้วการลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
สื่อเป็นเครื่องมือที่มีผลต่อพฤติกรรมการลอกเลียนแบบในปัจจุบัน
สื่อทั้งหลายเนี่ยต้องระมัดระวังนะต้องไม่กลายไปเป็นแรงเสริมลบของสังคมสื่อต้องไม่เป็นเครื่องมือที่ทำให้คนที่ทำไม่ดีอาศัยช่องของสื่อทั้งหลายนี่แหละดีดตัวเองขึ้นดังในลักษณะนั้นเราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือนั้นถ้าเราคิดว่าพฤติกรรมนั้นไม่เหมาะสมพฤติกรรมนี้ไม่ดีไม่ต้องนำเสนอเลยพฤติกรรมในลอกเลียนแบบแบบนี้หมอเชื่อว่าไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเป็นกระแสนิยมครับ
Imitation behavior นั้นเป็นพฤติกรรมที่สามารถเกิดได้กับทุกช่วงวัย โดยในแต่ละช่วงวัยก็จะมีการแสดงออกที่แตกต่างกันไป และเป็นไปได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ ดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดที่จะหล่อหลอมให้ใครเป็นคนแบบไหน ประพฤติตนอย่างไร ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในครอบครัว และคนใกล้ชิด ควรจะดูแลเอาใจใส่ อบรมสั่งสอนแนะนำรวมทั้งเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่กัน เพื่อจะได้เป็นเกราะป้องกันเข้มแข็ง และส่งเสริมกันไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรมาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งกด ค้นหาความจริงจากโซเชียล ชัวร์ก่อนแชร์ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม